ครับที่ก็เป็น สูตรไล่กาของของผมนะครับที่ที่ใช้กับสวนนะครับ ก็คือ เพื่อนๆก็ถามมานะครับก็คือไล่ยังไงเนาะกากาแถวบ้านเนี่ยเยอะเยอะมากนะครับ ช่วงแรกๆมันจะลงครับลงตั้งแต่ลูกเล็กๆเลยนะครับก็คือเอาเนี่ย ตะข่ายปลูกผักนะครับ ตะข่ายปลูกผักที่ว่าเขาใช้ทำค้างแตงนะครับ ค้างแตง สองเมตรนะครับ เป็นตะข่ายสองเมตรนะครับเอามาตัดครึ่งนะครับเนี่ย อ่าตัดครึ่งมันจะมันจะเหลืออยู่เมตรหนึ่งแล้วก็มาขึงอย่างนี้นะครับ อ่าก็เนี่ย เนี่ยม้วนหนึ่งนะม้วนหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณ ม้วนหนึ่งก็จะประมาณ เขาเคลมว่ากี่เมตรวะ แปดสิบหรือร้อยเมตรนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าร่องที่ผมผมทำเนี่ยผมทำร่องแปดสิบเมตรนะครับวัดวัดแล้วนะแปดสิบเมตรนะครับ นี่ ก็มาตัดครึ่งแล้วก็ร้อยร้อยกับเชือกแดงอย่างนี้นะครับ ก็ ก็ทำเยอะนะเนี่ยทำทำทำทุก แต่ทุกร่องเลยกลางร่องนะครับตรงไหนที่ อ่ามันจะมี อ่าฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ อาจจะมีเครือมาแล้วก็มาออกลูกตรงนี้นะครับฝั่งขวานะครับ เนี่ยออกลูกตรงนี้แล้วก็แล้วก็ขึงตรงกลางอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ผมอ่ะผมคิดว่าผมผมทำร่องห่างไปนะครับ ทำสี่เมตรสี่เมตรพอดีนะครับสี่เมตร อันนี้มันร่องห้าเมตรอ่ะมันมันรู้สึกว่ามันกว้างไปนะสี่เมตรอ่ะมันจะดีนะครับปกติผมก็ทำสี่เมตรแหละแต่ว่า อ่างวดก่อนอ่ะแตงโมมันเครือมันสวยมากก็เลย ก็เลยทำให้มันห่างกว่าเดิมนะกะว่าจะปลูกไอ้นี่ด้วยนะ ปลูกโหระพากับแมงลักอะตรงกลางทีนี้มันปลูกไม่ได้ทีนี้มันฝนมันตกเลยปลูกไม่ได้เลยนะครับก็เลย ปล่อยอย่างนี้นะครับก็เลย ตรงกลางก็เลยว่างไปนะปกติก็จะได้ตัดแมงลักโหระพาขายก่อนนะครับเนี่ย ร่องกลางนะครับ เนี่ยผมก็ทำ ทำอย่างนี้ทุก ทุกร่องเลยนะครับนี่จะ กา กามันจะกลัวนะครับกลัวตาข่ายแบบนี้นะครับตาข่าย ตาข่ายดักนกก็ดักได้นะแต่ว่าผมผมไม่ใช้เพราะว่า มันไม่ใช่แค่อีกานะที่ว่ามันจะมาติดมันจะมีนกอื่นด้วยนะขี้เกียจ ขี้เกียจปลดปลดไปปลดปล่อยนะครับปลดไปปล่อย อ่าถ้าบางท่านอยากจะ เอาไว้กินก็ได้นะก็ก็ตะข่าย ดักนกก็ได้นะครับ แล้วก็ตะข่ายดักนกอาจจะดีจะดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าอีกามันเห็นนกติดอ่ะ มันจะกลัวมันจะไม่กล้าเข้าใกล้แต่ว่าอันเนี้ยมันคือมันก็กลัวเหมือนกันนะครับก็ มันเห็นเป็นตะข่ายตะข่ายมันก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็ดัก ก็เนี่ย ฝังฝังฝังเสาห้าเสาแล้วก็ห้าเสาต่อแถวแล้วก็ นะครับ แล้วก็ แล้วก็ขึงไปเลยนะครับ ยาวไปเลยนะครับ ขึงต่ำๆไว้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็แต่ก่อนเนี่ย อีกามันมันมาลงครับ ลงเป็นแถวเลยนะ มันไม่ จิกกิน แตงโมเรานะครับ มันก็ ลำบากเลยนะ แต่ทีนี้ไม่ได้กลัวอีกาแล้วนะ ถ้าฝนตกโตอย่างเงี้ย จะเป็นเสี้ยนดินนะครับ ทีนี้เสี้ยนดินจะมานะครับ เสี้ยนดินจะมา ก็ต้องระวังนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ ก็ก็ต้องหาอะไรมาลองนะครับ พวก โฟมพวกอะไรเงี้ยครับ ก็ เมลอนเมลอนไปแล้วนะครับ ไม่ได้ดูแลเลยนะครับ แมงกินหมดนะครับ แมงเต็มนะครับเนี่ย ก็คือฝนมันตก เนี่ยตกทุกวันเนี่ยนี่นี่ก็จะตกจะตกอีกแล้วเนี่ย ตกแรงมากนะครับ ก็เลย ยาก็ไม่ได้ฉีดนะครับ ก็เลยปล่อย สงสัยจะไม่ได้กินลูกหรอกนะครับ ตกพอพอตกทุกวันทีนี้ มันก็ทำงานไม่ได้แล้วสิครับทำงานลำบาก ก็ ฉีดยาก็ฉีดไม่ได้ ฉีดปุ๋ยก็ไม่ได้ ให้ให้ ให้ปุ๋ยก็ มันใช้โซลาร์เซลล์เนาะมันก็มันก็ให้ลำบากนะครับ นี่ก็ไม่ได้ให้มาสองวันแล้วนะ แต่ก็ ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันแตงมันจะสุกแล้วนะ เราก็มาฉีดไอ้นี่เอานะครับ ศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ ศูนย์ศูนย์หกสิบ อ่าช่วงสิบวันสุดท้ายนะครับ เพื่อทำหวานเนาะนะครับ เพราะว่าเราจะงดน้ำอยู่แล้วนะ ถ้าถ้าแตงมันไม่ได้งดน้ำมันก็มันจะไม่ค่อยหวานนะครับ แต่แต่ตอนนี้กลัวที่สุดก็คือมันจะไม่หวานนี่แหละ เพราะว่า ฝนมันตกทุกวันเลยนะครับ ตกตอน ตอนก็จะได้เก็บนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ แค่ ประมาณนิดนึงนะครับเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการอีกาเนาะนะครับ กันได้ดีนะครับ กันได้ดี เพราะผมก็ทำอย่างนี้มา ห้าหกรุ่นแล้วเนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นที่หกนะครับเนี่ย รุ่นที่หกที่ผมทำนะครับ ก็ ก็บางบางรุ่นก็ได้กำไรเยอะบ้างกำไรน้อยนั่งบ้างนะครับ ก็ มันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็ สิ่งรบกวนด้วยนะครับ ทั้งหนูทั้งอันนี้อันนี้เครือตาย ทั้งหนูทั้งกานะครับ ทั้งเอ่อเสี้ยนดินเสี้ยนดินน่ากลัวสุดนะครับ เพราะว่า มันอยู่ใต้ดินนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนนะครับ ต้องป้องกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะนะครับ สวัสดีครับ